สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แพรจะพามารู้จักกับกระบองเพชรนะคะ ตระกูล gymnocalycium นะคะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำมือใหม่นะคะ ในฉบับหัดเลี้ยงแคคตัสตระกูล gymnocalycium ค่ะ เราจะมาแบ่งนะคะสายพันธุ์นะคะ บอกข้อแตกต่างระหว่างยิมโนนะคะในตระกูลอื่นกับยิมโนนะคะที่เป็นตระกูล LB นะคะ LB แท้ LB Hybrid gymnocalycium ค่ะ เราจะมาแบ่งนะคะสายพันธุ์นะคะ บอกข้อแตกต่างระหว่างยิมโนนะคะในตระกูลอื่นกับยิมโนนะคะที่เป็นตระกูล LB นะคะ LB แท้ LB Hybrid หรือไม่แท้เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะ ยิมโนนะคะ หรือว่า gymnocalycium ที่หลายๆ คนรู้จักนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือพืชตระกูลกระบองเพชรนะคะ ที่มีลักษณะสีเขียวนะคะ ไปจนถึงสีเขียวเข้ม แล้วก็จะมีสันพูนะคะ มีพูแบบนี้นะคะที่เรียกกันนะ มีพูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 พูนะคะ ขึ้นไปขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นเขานะคะ แล้วก็จะมีหนามนะคะขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของ gymnocalycium นะคะ ที่หลายๆ คนรู้จักแล้วก็เคยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ จะเป็นแบบนี้ ส่วนเจ้าต้นนี้นะคะคือ gymnocalycium นะคะ ที่เขาเรียกว่ายิมโนด่างนะคะ เกิดจากการที่เม็ดสีของเขาเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนะคะ จากที่เป็นสีเขียวทั่วไปแบบนี้ใช่ไหมก็จะมีลักษณะสีนะคะ เป็นด่างชมพู ด่างแดง ด่างเหลือง ด่างม่วงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นด่างสีอะไรนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยราคานะคะของยิมโนที่มีลักษณะปกติต้นนี้เนี่ยขนาดตอนนี้ประมาณ5เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนี่ยอาจจะขายตั้งแต่หลักสิบนะคะ ไปจนถึงหลักร้อยนะ แต่ถ้าจากยิมโนปกติสีเขียวกลายเป็นเจ้าต้นที่มีความด่างแบบนี้นะคะ ราคาของเขาเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะคะ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะคะ แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือ พอเป็นยิมโนด่างแล้วเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตนะคะ ค่อนข้างช้ากว่าต้นที่เป็นลักษณะปกติแบบนี้นะคะ ต้นนี้ตอนที่แพรซื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มีอายุประมาณ 3 ปีนะคะ กับต้นนี้อายุยังไม่ถึงปีเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะ ลักษณะนะคะขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะ เจ้าต้นเนี่ยปกตินะคะ ออกจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะคะของยิมโนปกติกับยิมโนด่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น gymnocalycium อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ เขาจะเรียกกันว่า LB นะคะ ซึ่ง LB เนี่ยเป็นอักษรย่อนะคะของชื่อของนักพฤกษศาสตร์ที่เขาค้นพบนะคะว่ามันมีความแตกต่างนะคะ ตัว LB นะคะจะค่อนข้างได้รับความนิยมในประเทศไทยในหมู่ของคนที่ชื่นชอบแคคตัสนะคะ มันแตกต่างจากตัวยิมโนตัวปกติยังไงนะคะ ถ้าเราดูแค่นี้มันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัด แต่ถ้าแพรเทียบให้ดูแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ มันเริ่มชัดขึ้นใช่ไหมคะ ดูอย่างแรกเลยนะคะก็คือจำนวนสันพูนะคะ สันพูนะคะของตัว LB เนี่ยมันก็จะมีความเยอะมากกว่าแบบนี้เนาะ ถ้านับดูนะคะตัวนี้เนี่ยจะนับได้ 11 พูนะคะ ในขณะที่ตัวที่เป็นยิมโนปกติเนี่ยสายพันธุ์ปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 7-8 พูนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะชื่นชอบตัวที่เป็น LB เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ราคาของ LB เนี่ยจะค่อนข้างสูง เพราะถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าพูเขาเยอะกว่านะคะ ลายเขาจะชัดจะสวยกว่าแบบปกติแบบนี้เห็นไหมคะ ทีนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แพรอยากจะแนะนำมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ถ้าใครอยากจะได้สายพันธุ์ LB นะ มันมีข้อแตกต่างอยู่นะคะ เดี๋ยวแพรจะให้ดูอีกต้นหนึ่งของแพรต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นของแท้นะ เป็น LB แท้นะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นไฮบริดไฮบริดคืออะไร ไฮบริดนะคะก็คือสายพันธุ์ที่เป็นแคคตัสยิมโนสายพันธุ์อื่นๆนะผสมกับ LB แท้ก็จะได้เป็น LB Hybrid หรือว่าลูกผสมออกมานะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาลักษณะของเจ้าไฮบริดตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้มีดอกติดมาด้วยเนาะ นี่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบแบบชัดเจนคือเขาจะได้ความสวยนะคะ ได้ยีนของพ่อแม่เขามาอย่างละครึ่งนะคะ ก็คือมีลายนะคะที่ชัดมากขึ้นมากกว่าที่จะเป็นยิมโนสายพันธุ์ปกติใช่ไหม แต่นะคะถ้าเราลองนับจำนวนพูอะนะคะ เจ้าพูของตัวนี้เนี่ยมันจะนับได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้ 9 พูนะคะ ได้ 9 พูในขณะที่ของแท้ตัวนี้นะโอ้ยหล่นอีกแล้วนะคะ มีทั้งหมด 11 พูนะคะ ซึ่งข้อแตกต่างนะคะ เวลาที่เราจะไปซื้อตัวไฮบริด เอ้ย ตัว LB ของแท้กับตัวไฮบริดนะคะ LB แท้นะคะจำนวนพูจะต้องมี ตั้งแต่ 10 พูขึ้นไปนะ ในขณะที่ตัวไฮบริดเนี่ยจำนวนพูมันจะไม่เท่านะคะ และความเว้าของพูนะคะโอ้ยหล่นไหมเนี่ยให้ดูความเว้าก่อน ความเว้าของพูนะคะดูนะ ช่องว่างที่มันเว้าลงไปเห็นไหมคะ แต่ละพูเนี่ย ถ้าเป็นตัวของแท้เนี่ย มันจะเว้าลึกมากๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นตัวไฮบริดเนี่ย ความเว้ามันจะน้อยกว่า ทุกคนน่าจะสังเกตเห็นแหละเนาะ ความเว้านะคะของตัวไฮบริดเนี่ย มันจะน้อยกว่านะคะ ตัวของแท้ แล้วก็ตัวที่มันเป็นบ้างๆขีดสีเข้มๆเนี่ย มันจะไม่ถี่เท่าของแท้ตัวนี้นี่นะคะ เห็นไหมคะ ความถี่ของบ้างนะคะ รอยขีดสีเข้มๆกับสีเขียวอ่อนเนี่ย มันจะไม่เยอะเท่าของแท้นะคะ แต่ว่าจำนวนหนามนะคะ ลองดูที่จำนวนหนามนี่นะคะ ตรงหนามตรงนี้นะคะ มันจะมี1หนามเหมือนกัน ถ้ามันเป็นไฮบริดนะ ของแท้นะคะ ของแท้ก็จะมี1หนามเช่นเดียวกัน แบบนี้ เห็นไหมคะนะ แต่ถ้าไม่ใช่ LB นะคะ ถึงจะมีลายเหมือนกัน แต่หนามมันจะมีเยอะนะคะ จะมี 3 4 5 แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งถามว่ามันต่างกันยังไงอะแล้วทำไมหรอนะคะ มันไม่ได้ต่างกันนะคะ ถ้าความสวยงามเนี่ยทุกต้นมันมีความสวยงามของมัน แต่ถ้าใครนะคะ เวลาไปซื้อต้องการดูว่าอันไหนของแท้กลัวแม่ค้าหลอกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างก็คือนับจำนวนพูนะคะจำนวนสันพูของมันว่าถ้าเป็น LB แท้นะ ควรจะมี 10 ขึ้นไปนะคะ ดูรอยบ้างว่ามันแบบชัดและถี่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูหนามนะ จะต้องมีหนาม1หนามเท่านั้นจะมา3หนาม5หนามนี่คือไม่แท้นะคะ ก็ต้องดูนะ ซึ่ง LB เนี่ยตัวนี้นะคะ แพรซื้อมาในราคา 200 นะ ตอนซื้อมา 200 นะคะ แต่ถ้าสมมติเป็น LB แล้วด่างด้วยนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่แท้นะ อันนี้เป็นไฮบริดนะคะ ถ้าเป็น LB แบบเมื่อกี้นะคะ แต่เป็นไม้ด่างนะคะ ราคาก็จะสูงยิ่งขึ้น ส่วนดอกนะคะ เขาออกดอกมาลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นดอกแบบนี้นะคะ ลักษณะเด่นของยิมโนก็คือเขาออกดอกเก่งมากนะคะ อันนี้คือร่วงไปเยอะแล้ว แล้วก็จะมี ถ้าสังเกตดูจะเห็นเป็นดอกเล็กๆกำลังขึ้นมา เป็นตุ่มๆอยู่นะคะ ดอกนะคะก็จะมีสีขาว สีเหลือง สีชมพูนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละต้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะวิธีการขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะผสมเกสรทั่วๆไป แล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นฝักแบบนี้ อันนี้คือน้องพุงแตกแล้วนะคะ เพราะว่าแพร ไม่ได้เก็บนานแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเห็นไอ้เจ้าจุดๆๆนะคะ เหมือนเมล็ดสตรอเบอรี่เลยนะคะ เราก็จะเอาไปล้างน้ำ กรองใส่ตะแกรงนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าต้นเล็กๆมานะคะ ก็ถ้าใครยังเป็นมือใหม่นะคะ แพรหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อมือใหม่ที่ต้องการจะซื้อนะคะ ต้นกระบองเพชรที่เป็น gymnocalycium สายพันธุ์ LB อยากรู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะคะ ดูยังไงนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำอะไรที่มันมีประโยชน์ มีความรู้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องชีวิตของเรา เดี๋ยวก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ